าน ไฟไหม้หมดเลย นั่นไฟไหม้หมดถึงประมาณเจ็ดสิบตารางกิโล นั้นค่าเสียหายโดยรวมเนี่ย ประมาณ ห้าจุดห้า ล้าน นั่นคือการสูญเสียของ ถามว่า อุบัติภัยเหตุภัยเหตุอาเพศทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกบางทีรัฐอเมริกาน่าจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างล้ำอนาคตกว่าประเทศอื่น ไฟ ใช้น้ำ ดับน่าจะช่วยและมีเครื่องบินดับไฟด้วย รู้ไหมว่าไม่สามารถช่วยดับไฟได้ แก้ไขไม่ตก นั่นพอเรามาดูเรื่องนี้แล้วก็ เป็นต้องเรื่องบุญกุศลเท่านั้นที่จะป้องกันรักษาได้ นั่นพอเห็นลูกหลานเราโดยเฉพาะลูกหลานของท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธเนี่ย โดยเฉพาะเด็กลูกหลานเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ ด้วยการที่มีการศึกษาทาง ทาง ความรู้ แต่ขาดคุณธรรมเนี่ย แล้วก็เชื่อมั่นในการศึกษาเชื่อมั่นในเรื่องการกระทำของตัวเองหลายๆด้านที่ผิดพลาดที่มองเห็นว่าเพราะวันหนึ่ง เหตุการณ์ทั้งหลายเหมือน ผู้รู้หลายองค์พระสงฆ์หลายรูปที่เคยได้ปรารภได้คุยให้ฟังว่า ในอนาคตเนี่ย ไม่นานเนี่ยจะมี สึนามิ มีแผ่นดินไหว ทำให้คลื่นยักษ์ลงมา หรือมีภูเขาไฟระเบิด กลางมหาสมุทรก็จะทำให้คลื่นสูงยกระดับเป็น สูงเป็น บางคนว่าสูงระดับเสาไฟฟ้าแรงสูง ที่มันมา นั่นคือ เหตุการณ์ของโลกที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายเนี่ย ถ้าเรามองดูถ้าเราไม่ได้ศึกษาคำสอนพุทธเจ้าอย่างถูกต้องอย่างดีงามเนี่ย เราก็จะไม่มีภูมิป้องกันโดยเฉพาะลูกหลานเราบางทีเออเราอยู่เหมือนอยู่ปากช่อง เหมือนที่วัดคลองตาลองเนี่ย สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงสองร้อย สองร้อยหกสิบ เมตรนะค่อนข้างสูง ถามว่า เมื่อมีคลื่นยักษ์มาถึงไหมไม่ถึง แต่ท่านจำไว้ว่า ถ้าลูกหลานเราเนี่ย ที่ขาดศีลขาดธรรมขาดความอ่อนน้อมขาดความ ดูหมิ่นพ่อแม่ ไม่รู้จักพ่อแม่ไม่รู้จักปู่ย่าตายายไม่รู้ความก้าวร้าวเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนวันหนึ่งวันที่จะมีอาเพศนั้นนะจะเดินไปหาทันที ก็จะตายสูญเสียโดยความที่ต้องไปหาสิ่งนั้นโดย กรรมบันดาลทันทีนั่นวันหนึ่งจึงบอกวันหนึ่งจะมีคนตายเป็นจำนวนมาก คนที่ขาดศีลขาดธรรมเนี่ย ก็เลยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดที่อเมริกาที่แคลิฟอร์เนียที่มีไฟไหม้ แล้วก็ บ้านเรือนนะครับโดยเฉพาะในบ้านเรือนในในโซนของคนรวยเนี่ย ราคาตั้งแต่ พันล้านขึ้นไปเนี่ย ไฟไฟไหม้หมด นะ นั้นแต่ก็มีบาง บ้านที่ มีบุญเชื่อว่าป้องกันได้รักษาได้นั้นให้ท่านทั้งหลายอยากให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่ามีบุญเท่านั้นที่จะเป็นวัคซีน ที่จะเป็นกำแพง ป้องกันเหมือนพวกท่านทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติที่วัดคลองตาลองก็ดีหรืออยู่ที่บ้านก็ดี มาจึงพยายามจะเอาคำสอนพระเจ้าและเราชาวพุทธเนี่ยถ้าจะปลอดภัยพระองค์ตรัสสอนพวกเราไว้ว่า เมื่อเหตุการณ์โลกไม่ว่าจะเป็นไฟลงจากท้องฟ้า โดยเฉพาะระเบิด นิวเคลียร์ที่รุนแรงทำให้คนตายเป็นจำนวนมากเนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นน้ำที่มีสึนามิ ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่นถ้ามีภูเขาไฟใน อินโดนีเซีย ในไต้หวันในฟิลิปปินส์หรือในญี่ปุ่น มันระเบิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีคลื่นมหาศาลมานะเหมือนที่หลวงพ่อสังวาน เคยพูดกับหลวงพ่อสนองไว้ว่า สนอง ต่อไปเนี่ยแต่เราไม่สามารถอยู่ได้ ต่อไปจะมี ฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนถามว่าฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืนเป็นไปได้ไหม โลกเดือด เปลี่ยนแปลงหมดนะ ความเปลี่ยนแปลงที่เราคาดไม่ถึง เปลี่ยนแปลงไปได้หมดนะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็จะเห็น นะ สิ่งที่เราไม่เคยพบก็จะพบนั่นจะเห็นว่าเหตุการณ์ทั้งหลายมาจะเป็นน้ำท่วม ที่เกิดขึ้นที่เชียงราย ที่แม่สาย หรือน้ำท่วมเกิดขึ้นที่ หลายอำเภอที่ภาคใต้ของเราเนี่ย มีฝนตก สองวันเนี่ยเก้าร้อยกว่ามิลเนี่ยไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ถ้าปากช่องสมมติถ้าปากช่องเขาใหญ่ตกเก้าร้อยมิลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่า น้ำจะลงจากภูเขาประมาณ ห้าหก เมตรลงมากวาดคนริมคลอง ฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงบอกมีวิธีการเราเป็นชาวพุทธเนี่ย พุทธเจ้าวางวัคซีนให้หมด พุทธเจ้าบอกทางไว้หมด ถ้าเราไม่ประมาทเราต้องมีคุณเราไม่ต้องมีบุญ นะ ถ้าเราไม่ต้อง ตกความทุกข์ยากความลำบาก บอกเลยว่าสมบัติทั้งหลายที่เราทำมา ที่เราเคยสร้างไว้มันจะมามันมาของมันเองนะ สิ่งที่เรามีจากปัจจุบันเนี่ยมาจากอดีตที่เราเคยสร้างไว้ แล้วปัจจุบันพอเรามีแล้วเราก็สร้างต่อมันก็จะเป็นพลังงานที่จะ ให้ เราเจริญรุ่งเรือง เราพบสันติสุขเหมือนที่ตอน น้ำท่วมปีห้าสี่ น้ำท่วมปีห้าสี่นี่บางพื้นที่ โดยเฉพาะโยมหลายคนที่อยู่ ในเขตเมืองเนี่ย แล้วก็น้ำท่วมสูงมากไม่สามารถจะ เดินทางไปได้ แล้วก็มีเงินมากมายไม่สามารถหาซื้อได้ ยกเว้นบางคนที่เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนใจดีเป็นคนใจบุญเหมือนเทวดารักษา ก็จะมีเรือ มีคนเอาเรือเอาแจวเรือหรือขับเรือไปเอาของไปแจกที่ถึงบ้านถึงซอยลึกๆได้ นั่นถ้าคนทั้งหลายเหล่านั้น ได้พิจารณาทั้งหมดมาจากบุญที่เราเคยทำไว้หมด นั่นจึงในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจึงให้เราอยู่ด้วยความไม่ประมาท และที่สำคัญก็รู้จักการ เกื้อกูลการสงเคราะห์เหมือนพวกท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธพิเศษเนี่ย ได้ทำบุญตักบาตรดูแลพระพุทธศาสนา การดูแลพุทธศาสนาเป็นการสร้างมงคลให้กับตัวเองมากนะเพราะท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธเนี่ยที่ได้ดูแลศาสนาตักบาตรทำบุญเพราะพระสงฆ์เนี่ยไม่มีอาชีพในการที่จะ ไปทำไร่ทำสวน นั่นพระสงฆ์อยู่ด้วยการเลี้ยงด้วยชาวบ้าน นั้นพวกท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธเนี่ย สิ่งที่ท่านทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรทั้งหมดเนี่ย แล้วก็บางทีเราต้องเรียนฝึกฝนในจิตใจเพื่อความอ่อนโยนเพื่อความประณีตเราให้เพื่อการบูชา พระสงฆ์มีหน้าที่ในการ ปฏิบัติ รักษาศีลของตัวเองให้บริสุทธิ์และปฏิบัติ ปฏิบัติสมาธิภาวนาพอเราจึงในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเป็นชาวพุทธรู้เลยว่า เป็นเนื้อนาบุญของโลกนะ พระสงฆ์นี่เป็นเนื้อนาบุญของโลกนั้นเราทำพระที่ปฏิบัติ ตามธรรมวินัยก็จะมีอานิสงส์แก่ผู้ที่ให้เอง ทำให้ผู้ที่ให้เกิดอานิสงส์ตามมานั่นจึงบอกการสงเคราะห์การเกื้อกูลเนี่ย เป็นกำแพงเป็นวัคซีนตัวหนึ่งที่ทำให้เราไม่ลำบาก มันจะมีทางออกเวลามีความมีทางติดขัด สองคือให้เรารักษาศีลนะถ้าเห็นเหตุการณ์วิบัติเกิดขึ้นเนี่ย นะให้เรามีศีลพยายามไม่ใช่เพิ่งอพอเกิดเหตุแล้วมารักษาไม่ใช่เราต้องรักษาตั้งแต่วันนี้นะ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ พยายามรักษาศีลห้าศีลนี่เป็นรูปแบบที่ดีงามนะจึงบอกศีลเป็นรูปแบบที่ดีงามตั้งศีลห้า นั่นศีลห้าแต่คำพูดคำจาการกระทำทางกายทางวาจาเนี่ย นั่นศีลนี้ทำให้เกิดความ เรียกศีลไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะแล้วก็ทำให้เกิดความ งามนะ เกิดความงาม ทางจิตใจทางทางกายทางวาจาทางใจนะศีลทำให้เกิดความงาม นั้นถ้าเกิดเรายังไม่บรรลุมรรคผลชาตินี้เนี่ยอานิสงส์ที่พระองค์เคยตรัสสอนไว้ว่า มี ผู้เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมาสวย บางคนเกิดมา ขัดสนเกิดมายากจนด้วยกรรม บางคนเกิดมามีสติปัญญาดีพระองค์ตรัสสอนว่ามาจากที่เขาเกิดมารวยเพราะเขาเคยทำบุญให้ทานไว้มากมาย อานิสงส์ก็ตามมา หรือบางคนเกิดมาทำไมเกิดมาสวยเกิดมาสวยเพราะเขาได้รักษาศีลศีลจะ เกิดในภพภูมิใด ศีลนั้นก็จะทำให้เกิดความงาม หรือตั้งใครจะเกิดมามีสติปัญญาดีก็มาจากการภาวนา นั้นอยากให้ท่านทั้งหลาย พยายามบอกลูกหลานเรา ถ้าเรารักลูกหลาน ให้ทำตามคำสอนให้ลูกหลานเราแผ่เมตตาลูกหลานให้เราภาวนาและให้ลูกหลานจำเป็นตำราไว้ว่า ถ้าไม่ต้องการพบเหตุร้าย ที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ขาดศีลธรรมเราอยู่ไกลเราอยู่ที่สูงไม่สามารถจะอันตรายได้มีสึนามิมาเราก็ไม่เจอแต่กรรม ถ้าเราไม่รู้จักพ่อแม่ ไม่รู้จักคุณคนที่มีคุณแก่เราเนี่ย วันหนึ่งเราก็จะพบภัยบัติฉะนั้นท่านต้องมี มีภูมิมีวัคซีนวัคซีนที่อยากฝากให้ท่านทั้งหลายก็คือ การภาวนานะการภาวนา นั้นบางทีเราต้องเรียนที่อาตมาพยายามออกเบสิกไม่ว่าจะเป็นการนอนภาวนาบางทีเรา บางทีเราไม่เคยนอนภาวนาบางคนไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมต้องเป็นปรมัตถ์ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งการนอน นะ นั่นนอนภาวนาเนี่ยนอนเตรียมตัว นะบางทีพระบางองค์ พระที่บวชนานๆเนี่ยเวลาเวลาบางองค์ท่านมรณภาพร่างกายท่านไม่เน่าไม่เปื่อย เป็นเพราะอะไรเพราะท่านขณะที่ท่านจะหมดลมหายใจนั้นท่านทำฌานได้ ทำฌานได้เนี่ยฌานเป็นอำนาจของสมาธิที่ไม่ทำให้เกิดร่างกายเนี่ย ไม่แปรสภาพทำให้ร่างกายนี่เป็นปกติ นั่นเพราะท่านทั้งหลายที่สร้างบุญมากก็คือการนอนพยายามพอนอนนอนที่อาตมาเน้นให้ท่านนอนกำหนดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธโชคดีเนี่ย และพอสงบพอได้อารมณ์ก็สมาธิพุทโธให้คุณพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีพุทโธข้าพเจ้าโชคดีพุทโธคนดี ญาติข้าพเจ้าโชคดีพุทโธคนทั้งหลายนะทั้งปวงในโลกนี้โชคดีพอกำหนดไปมันจะเกิดสมาธินั้น ท่านต้องพยายามฝึกเป็นนิสัยเนี่ยสร้างภูมิป้องกันไม่ให้เราประมาทบางทีเราไม่เคย ไม่เคยเราเคยแต่นั่งสมาธิ บางทีอยากให้ท่านต้องฝึกทั้งเป็นปรมัตถ์เดินก็ได้นั่งก็ได้ยืนก็ได้นอนก็ได้อาบน้ำก็ได้ และคำ วันนี้ได้ไป ประชุมสัมมนาหลายเรื่องนะอยากจะให้ ญาติโยมได้อัปเกรดที่เป็นคำที่อาตมาเน้นมากได้พูดด้วยว่าอยากให้ชาวพุทธเรามีวลีของตัวเองคือพุทโธโชคดีเจอใครพุทโธโชคดีเป็นมงคลอ้าว นั่นขออนุโมทนาสาธุการและขอวันนี้เวลาที่จำกัด นะเพราะว่าติดภารกิจนะแล้วก็มีการประชุมต่อไปก็น่าจะเป็น เรียกว่าครั้งหนึ่งต้องเพราะกรรมการไม่ทิ้งไปก็ลำบาก บางทีสี่เดือนสี่เดือนครั้งหนึ่งสี่เดือนครั้งหนึ่งไปประชุม นะบางครั้งมาถูกตรงวันพระเงี้ย บางทีเวลาเดินเดินทางมันค่อนข้าง ค่อนข้างไม่ตามไม่ตามโปรแกรมเพราะว่ารถมาก ปกติเราเดินทางมาจากกรุงเทพจากวัดมหาธาตุนี่ปกติเมื่อก่อนก็ชั่วโมงสิบนาที แต่ตอนนี้สองชั่วโมงกว่านั่นคือ วันเวลามันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลง สิ่งแวดล้อมทั้งหลายเปลี่ยนแปลงนั้นเรา ต้องทำใจ นะ อยู่ในพระพุทธธรรมประสงค์ พระพุทธธรรมประสงค์ไม่มีเปลี่ยนแปลง บุญกุศลนั้นแก้ไขที่ไหนแก้ไขที่ใจตัวเองเลยไม่ต้องไปแก้ไขใครพยายามถ้ามีปัญหายังไม่แก้ไขมันตกต้องแก้ที่ใจมันจะได้ทั้งหมดนั้นวันนี้ขอ อนุโมทนาสาธุการและขออธิษฐานจิตความน่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ นะและพระศักดิ์สิทธิ์พระผู้ชำคนพระผู้สมปรารถนาพระอธิษฐานเทวดา รักษาวัดหลวงพ่อสวรรค์พระเปลือรุยันว่าชาวพุทธของพระองค์ที่ได้มาศึกษาธรรมะคำสอน ไม่ว่าจะเป็นการ มาแผ่เมตตามา สวดมนต์ถือนิจิตดงแบบวัดคลองตาลองที่อยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านอยู่ต่างประเทศชาวพุทธทั้งหมดเป็นชาวพุทธของพระองค์ชาวพุทธของพระองค์คำว่าปฏิบัติผิด ปฏิบัติพลาดปฏิบัติลงทางเขาจะได้มีขอพระองค์ดูแลรักษานำชาวพุทธของพระองค์เดินตามรอยบาทบริสุทธิ์คือมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญ